สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายกับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เราจัดรายการสดจากสตูดิโอดาวเทาที่สยาม Discovery Center นะคะ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายในช่วงภาคบ่ายนะคะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเราเห็นความผันผวนของดัชนีนะคะ ปิดตลาดในช่วงครึ่งเที่ยงค่ะ ย่อตัวลงไปติดลบถึง หก จุดนะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงเปิดทำการซื้อขายมีบางช่วงบางตอนค่ะ ที่เปิดในแดนสีเขียว แล้วก็ขยับตัวย่อลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูภาพของดัชนีกันเลยค่ะ ล่าสุดปิดครึ่งเที่ยงนะคะ ปรับตัวติดลบลงไปแล้วนะคะ หกจุดสี่เจ็ด จุดค่ะ ทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดห้าห้า จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในช่วงครึ่งเช้า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ ตัวแรก Advance ค่ะ ราคาลงไป ห้า บาทในช่วงเช้านี้ ตามติดมาด้วย InTouch นะคะ ลงควงคู่กันไปเลยค่ะ บาทหนึ่งนะคะ ส่วน True Corporation หลังจากที่ร้อนแรงเมื่อวาน วันนี้ก็ย่อลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ราคาล่าสุดยืน เก้าบาทสี่สิบ สตางค์ ไอ ที ดี เจเลียนชัย Development ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ และ อี โฟร์ แอล นะคะ ราคาขึ้นมาในช่วงครึ่งเช้านี้ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยืนที่ เก้าสิบสาม สตางค์นะคะ ส่วนภาพของ แนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยนะคะ ในช่วงภาคบ่ายนี้จะเป็นยังไงต้องไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูภาพของดัชนีต่างประเทศกันหน่อยนะคะ ไปที่ ฝั่งของ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะ ตอนนี้อยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ในขณะที่ฝั่งของยุโรปก็เขียวเช่นกันนะคะ คืนนี้จับตาถ้อยแถลงของประธานเฟดนะคะ ว่าจะมีการส่งสัญญาณเรื่องของดอกเบี้ยหรือไม่ ส่วน คิว อี ก็น่าจะมีการปรับลดลง หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐตามที่คาดการเอาไว้นะคะ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคบ่ายค่ะ โตเกียวในช่วงบ่ายนี้ขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า จุดนะคะ เวทไต้หวัน ขึ้นมา สามสิบเก้า จุดค่ะ ตลาดหุ้นของโซลลงไป สิบสอง จุดนะคะ แนวโน้ม SET Index ไทยค่ะ ติดลบลงไปแบบนี้บ่ายนี้เป็นยังไงต่อนะคะ ต้องไปพูดคุยกันนะคะ กับมุมมองของนักกลยุทธ์ นักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ นั่งอยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะคะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เช้านี้ SET Index ลงไปประมาณ หก จุดแล้วนะคะมุมมองคุณธีรศักดิ์มองยังไงคะว่าบ่ายนี้หุ้นไทยอาจจะปรับฐานต่อไหมคะ
ครับผม ก็ในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับที่มาคุยให้ฟังก็คือกรอบสัปดาห์นี้เนี่ยของ
ค่ะ
SET Index จะอยู่ที่ หนึ่ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ในขณะที่ตัวของเป้าหมายในการขึ้นของ SET Index ในรอบนี้นะครับเรา เชื่อว่าการขึ้นทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
สำหรับ SET Index ในรอบนี้เนี่ย เป็น อาจจะเป็นเป้าหมายในการขึ้น
หนึ่งพัน เท่าไหร่นะคะหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบจุด
อาจจะเป็นเป้าในการขึ้นรอบนี้
ใช่ครับเพราะว่าในแง่ของตัวการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้น ค่ะ
กรอบแนวโน้มขาขึ้นของ SET Index ในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
จุดนะครับ
เดี๋ยวเราดูภาพกราฟประกอบนะคะ
นะครับในขณะที่ตัวของแนวรับสำคัญเนี่ยสำหรับ SET Index ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จุด ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับการลงมาทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเราคิดว่าเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไรเท่านั้น
ค่ะ เก็งกำไรเท่านั้นนะคะ
นะครับ ใช่ครับโดยมีจุด stop loss นะครับสำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไรในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุด
มีโอกาสจะหลุดไหมคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ตอนนี้คิดว่ายัง
ยังนะคะ
นะครับตอนนี้คิดว่ายังนะครับก็เป็นลักษณะของการย่อในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากเป็นลักษณะของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับที่
ค่ะ
เริ่มมีความผันผวนมากขึ้นนะครับเพราะนั้นในแง่ของการลงมาทดสอบบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเชื่อว่ามีโอกาสฟื้นตัวนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขึ้นไป
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อาจจะทดสอบหรือไม่ทดสอบก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเราเชื่อว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับ
น่าสนใจ ค่ะ มุมมองในภาพระยะกลางหน่อยยังมองหุ้นขึ้นต่อไหมคะ
ก็ยังให้น้ำหนักของการขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของ
ค่ะ
SET Index เองในรอบนี้เนี่ยเป็นการขึ้นตอบรับกับเรื่องของการปฏิวัตินะครับซึ่ง
ค่ะ
ระยะเวลาของการขึ้นในรอบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในเขาเรียกเป็น ระยะเวลาที่ยังอยู่ในขาขึ้นอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปความกังวลของการปรับฐานผมคิดว่าน่าจะเริ่มมากขึ้นเพราะนั้นการลงนะครับมาทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ สำหรับ SET Index ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นแนวรับที่น่าจะใช้เป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไร
ค่ะ อ่า ก็เป็นคำแนะนำนะคะ จากมุมมองที่มีการปรับฐานหลังจากที่เกิดรัฐประหารขึ้น
นะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าการกำหนดกลยุทธ์ค่ะ หลังจากนี้ในช่วงบ่ายนี้เราจะต้องกำหนดกลยุทธ์กันยังไงดีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
หลังโฆษณา คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี จะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนเลือกหุ้นเด่นให้ลงทุนและเปิดสายปรึกษาหุ้นที่นี่ที่เดียว Nation ที วี นะคะ ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะเจาะลึกตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ ล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะคะว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม แล้วก็เป็นเสียงเอกฉันท์ด้วยนะคะ ปัจจัยของดอกเบี้ยนโยบายการเงินที่คงไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ไหมคะ
ก็จริงๆตลาดเนี่ยก็คาดคาดการณ์ว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมก็
ค่ะ ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ
ครับแล้วก็ในแง่ของตัว sentiment เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะมีแรงเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับในกลุ่ม
ค่ะ
property เข้ามาเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า ตัวที่เราต้องจับตานะครับจะเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงาน
กลุ่มพลังงานใช่ไหมคะทำไมอะคะ
ใช่ครับ ตัวของ Set Energy นะครับหรือว่าดัชนีหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสัญญาณซื้อทางเทคนิคเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับของตัวดัชนีหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ย เป็น สัญญาณซื้อทางเทคนิคนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวแนวโน้มขาขึ้นในรอบนี้นะครับ
ค่ะ
มีโอกาสนะครับที่ตัวของ Energy เนี่ยจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่บริเวณ สองหมื่นห้าร้อย นะครับผม
อ่าเดี๋ยวเราดูกราฟประกอบด้วยนะคะว่ามีสัญญาณยังไงคะที่จะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนคือภาพของ
อ่า นะครับ
Energy นี่จะเป็นตัวขับเคลื่อน SET Index ไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าในแง่ของการลงรอบนี้เนี่ยเราเชื่อว่าถ้ามีการ
ค่ะ
rebound เกิดขึ้นนะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยจะเป็นตัวนำตลาดสำหรับตัวของภาพรวมของ
ค่ะ
SET Index ในรอบนี้นะครับ แล้วก็หุ้นนะครับที่เราสนใจเนี่ยรอบนี้นะครับจะเป็นตัวของปตท.กับปตท.สผ.เลย
ค่ะ
ตัวปตท.สผ.นะครับการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นมาได้เมื่อวันจันทร์นะครับถือว่าเป็นสัญญาณซื้อทางเทคนิคนะครับแล้วก็ แนวต้านสำหรับการขึ้นในรอบนี้เนี่ยสำหรับสผ.จะมีแนวต้านนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญครับ
ค่ะ
ส่วนตัวปตท.เนี่ยยังเป็นลักษณะของการถูกกดดันนะครับจากแนวโน้มขาลงนะครับของราคาหุ้นแต่เราคาดว่าถ้าตัวของ Energy เนี่ยมีการฟื้นตัวได้เนี่ยตัวของปตท.จะมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่สามร้อยสามแล้วก็แนวต้านหลักนะครับอยู่ที่บริเวณสามร้อยแปดซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังคิดว่ายังพอมีอัพไซด์นะครับสำหรับการขึ้นของปตท.
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วกลุ่มพลังงานถ้าเกิดสมมุติว่าขึ้นจริงๆก็จะเป็นตัวช่วยพยุงตลาดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับในแง่ของตอนนี้เนี่ยเราเชื่อว่าพลังงานอาจจะยัง ทำให้ตลาดเนี่ยมีทิศทางในเชิงบวกนะครับหลังจากที่ธนาคารพาณิชย์เองนะครับหรือว่าสื่อสารเองเนี่ยเริ่มมีแรงขายออกมาค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นตัวของพลังงานเนี่ยถ้ามีการฟื้นตัวเกิดขึ้นเราเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
SET Index ที่จะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพั สี่ร้อยแปดสิบห้า หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในรอบนี้เนี่ยมีโอกาสถึงค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ แต่ถ้าหากพลังงานไม่มาล่ะคะ
ในแง่ของถ้าพลังงานไม่มาจริงนะครับจุดที่ต้องระวังสำหรับ SET Index ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ครับห้ามหลุดไปนั้นครับ
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าห้ามหลุด ถ้าหลุดจะต้อง cut loss นะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นกลยุทธ์จาก
ใช่ครับ
ซี ไอ เอ็ม บี ในช่วงภาคบ่ายนี้นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนโอกาสในการลงทุนนะคะ ตอนนี้เราพอจะมองหาหุ้นเพื่อที่จะลงทุนได้ไหมคะ
ก็ในช่วงนี้เนี่ยเรายังคิดว่าลักษณะของตลาดนะครับยังเลือกหุ้นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในระยะสั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราสนใจก็คือหุ้นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กที่เริ่มมีสัญญาณการขยับขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างในช่วงบ่ายนะครับที่เราเริ่มเห็นสัญญาณซื้อเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวของ ไอ อาร์ ซี พี นะครับหรือว่าตัว
ค่ะ
International Research นะครับที่มีการขยับขึ้นทะลุผ่านแนวต้านที่บริเวณ
ค่ะ
สี่บาทห้าสิบ แล้วก็ลักษณะของกรอบขึ้นในรอบนี้เนี่ยลุ้นทดสอบบริเวณแนวต้านที่ ห้าบาทถึง ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับการขึ้นในรอบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นลักษณะของการเก็งกำไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวที่เราชอบมากที่สุดนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวที่เริ่มมีการสร้างฐานนะครับเหนือแนวรับที่เป็นลักษณะของระดับที่น่าสนใจเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของนวรัตน์พัฒนาการ
ค่ะแนว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวของนวรัตน์นะครับเป็นลักษณะของการสร้างฐานนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับซึ่งในแง่ของกรอบขาลงของเขาเนี่ยมันมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ สองบาทห้าสิบ นะครับแล้วก็แนวรับนะครับที่กำลังสร้างฐานอยู่บริเวณ สองจุดสองสี่ เนี่ยถ้าเราพิจารณาในแง่ของตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างน้อย
ค่ะ
เพราะนั้นมีความเป็นไปได้ที่ตัวของนวรัตน์นะครับจะขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่บริเวณ สองบาทห้าสิบ ได้ครับ
ค่ะ ส่วนตัวของ ไอ อาร์ ซี พี ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
ตัวของ ไอ อาร์ พี ไอ อาร์ ซี พี นะครับมีจุด
ค่ะ
stop loss นะครับในแง่ของการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ บาทครับผม
ค่ะ สี่จุดสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็เบื้องต้นทดสอบมองแนวต้านไว้ที่ประมาณสักห้าบาท
ห้าบาทใช่ครับ
ถึง ห้าบาทสิบ นะคะก็เป็นการเก็งกำไรสำหรับตัวของ
ครับ
ไอ อาร์ ซี พี แนะนำหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ในช่วงภาคบ่ายนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายปรึกษาหุ้นกันนะคะ คุณผู้ชมอยากปรึกษากับคุณธีรศักดิ์ค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สายแรกกันเลยนะคะ สายของคุณวัชระเข้ามารอแล้วนะคะ คุณวัชระสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อ่าจะถามมา East Water ฮะสิบเอ็ดบาทสิบนี่จะถือต่อหรือว่าขายดีครับ
ตัว East Water
East East Water ครับ
มีตัวย่อไหมคะ
K E A S T W นะครับโอเค
อ่า E A S T W ฮะ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
สิบสิบเอ็ดบาทสามสิบครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ สำหรับตัวนี้ยังไงดีคะ
จ้ะ
ครับตัวของ East Water นะครับเป็นหุ้นที่อาจจะมีสภาพคล่องนะครับในตลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ถ้าพิจารณาในแง่ของตัวการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยตอนนี้เราเห็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับเมื่อราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่า สิบเอ็ด บาทนะครับแต่ปัญหาก็คือแนวต้านสำคัญนะครับของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่
ค่ะ
สิบสอง บาทเนี่ยถ้า ยังไม่มีในแง่ของความน่าสนใจเกิดขึ้น เราเชื่อว่าการขึ้นไปทดสอบ สิบสอง บาทสำหรับตัวของ East Water เนี่ยอาจจะใช้เป็นจังหวะสำหรับการขายนะครับ ถ้า
ค่ะ
มีกำไรอยู่แล้วก็ได้มีการเข้าซื้อบริเวณ สิบเอ็ด บาท หรือว่า สิบ สิบจุดแปดศูนย์ เข้าไปนะครับ เพราะนั้นแนวต้านที่
ค่ะ
สิบสอง บาท เรายังคิดว่าโอกาสผ่านน่าจะยังยากอยู่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวต่อที่สายของคุณรุ่งเลยนะคะ คุณรุ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะดิฉันมีตัวเดมโกอยู่ที่ต้นทุนสิบบาทสามสิบนะคะ จะทำยังไงคะ จะขาย cut loss หรือซื้อถัวเฉลี่ยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะ ตัวเดมโก้ราคาหน้ากระดาน
ค่ะ
สิบบาท สิบ สตางค์ ต้นทุน สิบบาท สามสิบ สตางค์ cut loss ดีไหมคะ
ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ
สิบบาท สามสิบ สตางค์ค่ะ
สิบจุดสามศูนย์ นะครับในแง่ของการ
ค่ะ
stop loss ผมคิดว่าตัวของ Demco เนี่ยในแง่ของความเสี่ยงนะครับอาจจะมีความเสี่ยงที่บริเวณ เก้าจุดหกศูนย์ ถึง เก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ เป็นแนวรับ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของระยะสั้นยังคาดหวังนะครับ การ rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณ สิบจุดหกศูนย์ ถึง สิบจุดแปด ได้อยู่ครับ เพราะว่าการลงในรอบนี้เนี่ยจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยไม่สูงมากนะครับ เพราะนั้น คิดว่ายังมีโอกาส rebound ไปแถวๆ สิบจุดหกศูนย์ ได้ครับผม
ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อที่สายสุดท้ายเลยสายของคุณอุ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เชิญถามได้เลยค่ะ
ขอถามตัวทีโพลีครับ
ค่ะ มีต้นทุนเท่าไหร่คะ
ยังไม่เคยว่าจะเข้าซื้อครับตอนนี้ถือเป็นกำไรไม่เป็นกำไรได้ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ ยังไม่มีนะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ T-Poly ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาร้อนแรงนะคะ เช้านี้มีแรงเทคทำกำไรย่อลงไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ ในเชิงเทคนิคของ T-Poly เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับตัวของไทยโพลีคอนนะครับเมื่อวานนี้เกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจก็คือการย่อในวันนี้ลงมาทดสอบ สองจุดเจ็ด เนี่ย ถ้าพิจารณาในแง่ของปริมาณการซื้อขายเนี่ยจะเห็นว่าน้อยนะครับ
ค่ะ
สะท้อนถึงแรงขายที่ ไม่เยอะนะครับ เพราะนั้นแนวรับที่ สองจุดเจ็ดสอง เนี่ยหรือ สองจุดเจ็ดศูนย์ เราคิดว่าเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อ
ค่ะ
นะครับ เพื่อคาดหวังการขึ้นเนี่ยไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ สองจุดเก้า นะครับ แต่ตัว T Polycon นะครับ ขอจุด stop loss ไว้นิดนึงนะครับ ที่ สองจุดหกศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดแนวรับดังกล่าวลงไป คิดว่าอาจจะต้องเป็นจังหวะของการขายออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าในแง่ของการขึ้นรอบนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าจะมีแรงซื้อเนี่ยไล่กลับเข้ามาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่าการย่อลงมาเนี่ย ปริมาณการซื้อขายไม่เยอะจริงนะครับ แต่ปัญหาคือแรงซื้อเนี่ยจะมีเข้ามาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเสี่ยงรับตรงนี้นะครับ คาดหวังการขึ้นไปทดสอบ สองจุดเก้า นะครับ กับการย่อลงมาหลุด สองจุดหกศูนย์ จะเป็นจุด stop loss สำหรับตัวของไทยโพลีคอนครับ
ค่ะ ไหนๆดูหุ้นในกลุ่มนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็มีรับเหมาด้วย ขออนุญาตไปดู ไอ ที ดี แล้วก็ตัว
ครับ
สเต็ก แล้วก็ตัว ซี เค เพื่อกำหนดกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนนิดนึงค่ะ สำหรับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงต่อดีคะ
ตัวของ ไอ ที ดี นะครับถ้าดูในแง่ของตัวการขึ้นรอบนี้เนี่ยเหนือระดับ
ค่ะ
ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นการขึ้นนะครับเหนือ
ค่ะ
ห้าจุดหนึ่งศูนย์ สำหรับ ไอ ที ดี เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูก take profit เนี่ยออกมาตลอดทาง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นแนวต้านสำหรับการขึ้นรอบนี้เนี่ยสำหรับตัวของ ไอ ที ดี เองจะอยู่ที่บริเวณ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ให้แนวรับที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เอาไว้ครับเป็นแนวรับสำคัญนะครับถ้า หลุด ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับลงไปแถวแถวห้าบาทเราคิดว่าความเสี่ยงจะมีโอกาสลงไปแถวแถว สี่จุดแปด หรือว่า สี่จุดหกศูนย์ อีกสักรอบหนึ่งครับ
ค่ะ ขอดูตัว ซี เค กับตัวของ STEC ด้วยนะคะ
สำหรับตัวของ ซี เค นะครับ ภาพเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับแล้วก็จะเห็นว่าแรงซื้อตอนนี้เนี่ยเหนือ ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ยมีแรงซื้อน้อยนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ความเสี่ยงก็คือมีโอกาสลงมาทดสอบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด บาทอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าลงมาหลุด ยี่สิบสอง จริงนะครับตัวของ ซี เค ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือรูปแบบ Double Top จะเกิดนะครับเพราะนั้น ผมคิดว่า ซี เค ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่
ค่ะอีกตัวหนึ่งคือตัว
นะครับ
STEC นะคะ ค่ะ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างช่วงนี้ดูแนวโน้มค่อนข้างจะแข็งส่วนเซ็ตนะคะ
สเตคอนก็เหมือนกันนะครับการขึ้นมาเหนือ ยี่สิบสาม บาทในรอบนี้เนี่ยจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยน้อยนะครับเพราะนั้นตัวของสเตคอนนะครับในแง่ของตัวหุ้นในกลุ่มก่อสร้างเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ซี เค เนี่ยดูดีกว่านะครับแต่ปัญหาคือการขึ้นเหนือ
ค่ะ
ยี่สิบสาม เนี่ยเราเห็นแรงซื้อน้อยนะครับเพราะนั้นในแง่ของความเสี่ยงนะครับมีโอกาสลงมาแถวแถวยี่สิบสอง อีกสักรอบหนึ่งคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นแนวรับนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ
ค่ะ
ซี เค ครับเพราะนั้นถ้าดูแล้ว lead คือสเตคอนนะครับเพราะนั้นถ้าย่อลงมาเลือกสเตคอนเป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สเตคอนเนี่ยแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ระยะสั้นอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีแนวรับถัดไปอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง บาทครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้ทิ้งท้ายกำหนดกลยุทธ์ส่งท้ายนักลงทุนช่วงนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ในแง่ของตัว SET Index นะครับเรายังคาดหวังการขยับตัวขึ้นนะครับของหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับโดยเฉพาะตัวของสผ.ก็ดีนะครับหรือว่าตัวปตท.นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือความเสี่ยงของแรงขายหุ้นในกลุ่มธนาคารกับกลุ่มสื่อสารที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้ภาพรวมของ SET Index เนี่ยอาจจะขยับขึ้นได้นะครับแต่ว่าหุ้นในหลายๆตัวเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีการ ลงนะครับหรือว่าถูกขายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะนั้นการเข้าซื้อนะครับควรจะเน้นไปที่หุ้นที่มีลักษณะของการขยับตัวขึ้นแล้วก็มีแรงซื้อเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับส่วนหุ้นที่ปรับตัวลดลงถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นเราคิดว่ายังไม่เสี่ยงเข้าไปรับดีกว่าครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากนักเทคนิคตราสารทุน และตราสารอนุพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี คุณธีรศักดิ์ธนรากุลนะคะ ในช่วงภาคบ่ายนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะน่าเสียดายค่ะ หมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคบ่ายแล้วนะคะ ตอนนี้ตลาดเปิดทำการซื้อขายยังคงทรงตัวอยู่ในแดนลบนะคะ ก็ต้องจับตาดูค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุด ถ้าหากว่าไม่หลุดในรอบสัปดาห์นี้นะคะถือว่า
อ๋อสี่ร้อยห้าสิบ ก็พอ
หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบก็พอนะคะก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะแต่ถ้าเกิดหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ครับผมลึกเกินไปนะครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถ้าหลุดนี่ก็ต้องสลายตัว
อันตรายแหละใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะส่วนแนวต้านด้านบนถ้ามองว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าหากรับอยู่เป็นจังหวะที่ดีของการซื้อเพื่อหวังการขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบถึงหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับแล้วก็
จุดก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้นะคะ
ใช่ครับผมครับ
กับคุณธีรศักดิ์ทาง Stop Loss ได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ธนวรรณ ภัทรโชติ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี และทีมงานทุกคนลาไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ